สลับมาดูเรื่องของพระกันหน่อยนะครับชาวบ้านที่ชลบุรีพบเห็นความผิดปกติของพระรูปหนึ่งขับรถเก๋งมาจอดอยู่หน้าตลาดทุกเช้าเลยแล้วก็ลงมาจากรถนะครับเพื่อไปรับบิณฑบาต
อืม
จากนั้นก็ขับออกไปไปตรวจสอบดูพบว่าไม่ได้อยู่ที่วัดนะครับมาเปิดห้องแถวเป็นอาสม
ครับ
แล้วก็อาศัยอยู่ในห้องแถว
อ้าว
เป็นพระปลอมนั่นเองนะครับด้านหน้าตลาดไร่วนาสินที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับนี่เป็นภาพตอนที่ชาวบ้านเขาแอบถ่ายเอาไว้ขับรถเก๋งมาจอดมารับบิณฑบาตทุกเช้า
อืม
คือพอจอดรถปุ๊บก็ลงมาเหมือนคนปกติไปเปิดท้ายรถหยิบอุปกรณ์เดินข้ามถนนแล้วก็มายืนรอรับบิณฑบาตไม่เดินไปไหนเลย
ครับ
พอช่วงสายๆก็เอาของที่ได้จากการบิณฑบาตมาเก็บท้ายรถนะฮะจากนั้นก็ขึ้นไปนั่งแล้วก็ขับออกไป
อา ครับ
เหมือนคนปกติเลยนะครับชาวบ้านแจ้งเรื่องนี้ครับมาให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันตรวจสอบสุดท้ายเจ้าหน้าที่ของอำเภอบางละมุงชลบุรีนะครับพร้อมกับตำรวจเนี่ยลงพื้นที่ไปเลยครับไปเจอพระรูปนี้ชื่อว่าพระศักดิ์หรือว่านายสุทธิศักดิ์อายุแปดสิบสองปี ยอมรับว่ามาเช่าห้องแถวอยู่แถวแถวซอยชัยพรวิถียี่สิบเก้าก็พาไปเลย
ครับ
นะไปถึงห้องพักครับเขาอ้างว่านี่คือสำนักสงฆ์ของเขาพอไปตรวจสอบข้างในครับลักษณะเหมือนจะเป็นอาสมก็จริงมีโต๊ะประกอบพิธีดูดวงสะเดาะเคราะห์ที่น่าตกใจก็คือเปิดตู้เย็นดูหน่อยสิ
เออ ครับ
ปรากฏมันมีน้ำเก๊กฮวยมีฟอง
โอ้โฮ นี่เป็นขวดชัดเจนเลย
เบียร์นั่นเองนะครับ
เออ
แล้วดื่มไปแล้วด้วยประมาณสักครึ่งขวด
อืม
แต่ตัวของนายสุทธิศักดิ์คนนี้เขาอ้างบอกว่าเป็นของพระรูปอื่นเพราะว่าไม่ได้อยู่รูปเดียวนะมีเพื่อนพระมาอยู่ด้วยกันนะครับก็นำตัวนะครับไปที่
ครับ
พบกับทางพระมหาถาวรเจ้าอาวาสวัดสุทธาวาสแล้วก็เป็นเจ้าคณะอำเภอบางละมุงก็ให้ท่านไต่สวนข้อเท็จจริงตัวของนายสุทธิศักดิ์เขาก็ยอมรับว่าเขามาจากปทุมธานีมาพร้อมกับเพื่อนพระอีกสองรูปมาอยู่ที่พัทยาได้หนึ่งปีแล้ว
ครับ
ถามว่าทำไมถึงไม่ไปอยู่ที่วัด
อืม
เจ้าตัวบอกว่าหาวัดจำพรรษาไม่ได้ก็เลยมาเช่าห้องแถวเดือนละ สองพันแปดร้อย บาทอยู่ตั้งใจจะเปิดเป็นสำนักสงฆ์ของตัวเอง เดี๋ยวนะอ่านมาจนถึงตอนนี้แอบงงและสงสัย
เออ ครับ
เช่าห้องเดือนละ สองพันแปดร้อย
ครับ
เจ้าของห้องก็ยอมให้เช่าเหรอ
และอยู่มาประมาณปีหนึ่งแล้วด้วย
เอออยู่เป็นปีเนี่ยอยู่ได้ยังไง
เออ
นะฮะแล้วทำไมเจ้าของห้องถึงยอมให้พระเช่าห้องอยู่ได้พอฟังเหตุผลแบบนี้เจ้าคณะอำเภอบางละมุงบอกไม่โอเคเลยว่าเลยนะครับต่อว่าว่านี่เป็นมารศาสนาชัดๆสั่งให้ถอดผ้าเหลืองออกไม่ต้องทำพิธีลาสิกขาเพราะถือว่าไม่ได้เป็นพระมาตั้งแต่ต้นครับ
แค่สึกก็พอ
เฮ้ยสึกพอไม่ได้เราทำผิดกฎหมายถ้าทำสึกไปแกก็มาทำอย่างนี้ใหม่อีก
ก็ไม่ทำแล้วเพราะว่า
ก็เรื่องมันจะ แล้วนิสัยของโจรมันก็ไม่ไป ท่านอย่ามาเถียงถ้าท่านไม่ทำแล้วท่านจะทำไม่รู้ว่าก่อนจะมาถึงนี่ท่านมาทำที่ไหนมาบ้างหรือเปล่า
อ่ะสุดท้ายนะครับ ทางเจ้าคณะอำเภอบางละมุงบอกกับตำรวจเลยบอกว่า เอาผิดให้ถึงที่สุดเลยดำเนินคดีฐานแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์นะครับแล้วเดี๋ยวต้องไปตามจับเพื่อนพระที่บอกว่ามาด้วยกันอีกสองรูปอ่ะ
ครับ
พระจริงพระปลอมอ่ะ
เออ นั่นน่ะสิ แล้วตอนนี้อยู่ไหนอะ
นั่นน่ะสินะฮะอ่ะถ้าคุณผู้ชมใครที่ดูข่าวนี้นะผมฝากย้ำฝากเตือนกันถ้าเราไปพบเห็นพระมีพฤติกรรมแปลกๆนะครับขับรถมาบิณฑบาตหรือว่ายืนนิ่งๆรับบิณฑบาตช่วยกันสอดส่องนะฮะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบกันได้นะครับ
ครับ